สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Dude Theft Wars กันอีกเช่นเดิมนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นตัวริชชี่นะครับ ซึ่งผมก็อยากจะลองว่าตัวริชชี่มีอะไรพิเศษแตกต่างจากตัวละครที่ชื่อว่าแจ็คหรือเปล่านะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลย นี่เราได้เล่นเป็นตัวริชชี่แล้วครับผม เย่สุดยอดไปเลย เดี๋ยวดูซิว่าริชชี่นั้นสามารถทำอะไรได้บ้างนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในบ้านริชชี่นะครับผม ไปเดี๋ยวขอปิดประตูก่อน ปิดประตู โอเค รถของเรายังอยู่ ขอใส่สูทก่อนมา ดูดโบนะครับผม DUDEBOLT นะครับผม อ่ะ ดูดโบโอเค วิ่งเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวอันนี้กีตาร์ใช่ไหม กีตาร์เหรอ กีตาร์ใช่ไหมกีตาร์ เดี๋ยวลองตีกับตำรวจดิจะเป็นไง โอ้ ตีทีเดียวตายครับทุกคนครับ โอ้โหสุดยอดเลย เดี๋ยวตีอีกดิ ตีอีกรอบหนึ่งสิ นี่แน่ โอ้โห ตีทีเดียวตายเลยครับผม เอ้า พี่เต้นอะไรอะครับพี่ พี่เต้นทำไมครับ <laughs> ขอเก็บเงินก่อน อ่ะ เฮ้ยสนุกดีว่ะ เข้าท่า เข้าท่า เอาขอตีอีกทีหนึ่งหมั่นไส้ ขอตีอีกทีหนึ่งหมั่นไส้หมั่นไส้ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ ผมหล่อปะ เฮ้ย ไม่ค่อยหล่อเลยว่ะ อ้าว ไม่ค่อยหล่อเหรอ นี่ เออ เฮ้ย ปุ่มนี้คือปุ่มหยุดเวลาเหรอทุกคน เฮ้ย เจ๋งว่ะเจ๋ง แล้วก็ฟาดไปหนึ่งที อ้าวพี่มองหน้าผมทำไมหาเรื่องผมเหรอ ฮ่าตบทีเดียวตายเลย ตีทีเดียวตายเลย เฮ้ย เอากวน ผมหมอกวนมองหน้ากวนผมเหรอ เออ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวตำรวจมา เดี๋ยวตำรวจเมืองนี้นี่ยังไงเนี่ยฮะ อยู่ไหน มา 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 สู้ผมได้ไหมล่ะ สู้ผมได้เปล่า เป็นไงอ่ะ เอา สู้ผมได้หรือเปล่า สู้ผมได้หรือเปล่าครับ คุณตำรวจ ฮะ สู้ผมได้หรือเปล่า เป็นไงอ่ะ ล้มลงไปเลย ฮ่าตีลังกา ไม่รักก็ไม่ต้องมา อ่ะอ่ะอ่ะเพลงเลยวะ มาขอตีหน่อย ขอตีหน่อย เห็นแล้วหมั่นไส้หมั่นไส้ มานี่เลย มานี่เลย เอา ยิง ยิงเหรอ ยิงเหรอ โอ้โห คุณตำรวจนี่ลำเอียงมากเลยอ่ะ คุณตำรวจ มานี่ เอา <laughs> คุณตำรวจตาย โอ้โห เอา เดี๋ยว เดี๋ยว คุณตำรวจมา มา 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 อยากเล่นกับผมใช่ไหมครับ ผมจัดให้มา เดี๋ยวผมจัดให้ครับ เป็นไงอ่ะ เอา เฮ้ย พี่ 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 จะไปไหนอะ เอา มองหน้า มองหน้า เออ โอ้ย โอ้ย คุณตำรวจอะไรของคุณเนี่ย โอ้ย ผมขอหนีก่อน ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ตำรวจมาเยอะเกิน ไม่ไหวแล้วโว้ย ไม่ไหวแล้ว หนีก่อน หนีก่อน เร็ว โอ้ย ทำไมวิ่งช้าจัง กระโดด ขอวิ่งหนีก่อน วิ่งหนี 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 วิ่งหนีก่อนนะครับผม ตำรวจกำลังจะจับ โอ้โห คือ เฮ้ย ตัวริชชี่นี่ผมบอกเลยว่าสุดยอดกว่าตัวเจ้าแจ็คอีก เจ้าแจ็คนี่แค่สโลว์เวลาไว้ ส่วนตัวริชชี่เนี่ย โอ้โห หยุดเวลาได้ ตีทีเดียวก็ตายนะครับผม เฮ้ย ตำรวจ ตำรวจมา ตำรวจมา หนีตำรวจก่อน ตำรวจมา ตำรวจมา หนีตำรวจก่อน เร็ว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  ตำรวจมา โอ้ ตำรวจมา โอ้ ตำรวจมา โอ้ ตำรวจมา ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เดี๋ยวเรามาไฟท์กับซอมบี้กันดีกว่า เออ ไม่เคยลองเลย มันเป็นยังไงวะ จะได้ลองกับซอมบี้เนี่ย เฮ้ย เจ้าซอมบี้หน้าโง่ทั้งหลาย มานี่สิ เอา กระทืบอะ กระทืบเหรอ เอา เอา อย่าหนีสิเพื่อน อย่าหนี อย่าหนีสิ อย่าหนี เออ เดี๋ยว ดูทรงน่าจะไม่ไหวแล้ว เอาระเบิดมือไปกินก่อนแล้วกัน มา มา เปี้ยง นี่ โดนระเบิดเป็นไงอะ อุ๊ย เออ ตบกระเด็นน่ะ ตีทีเดียวตายอะ ตีไม่โดน โอ้ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วโว้ย เอานี่ไปกิน ตูม <laughs> เป็นไงอะ โดนระเบิดเข้าไป เป็นไงอะ เป็นไงอะ โอ้โห เอาระเบิดเต้นไป เอาไป เอาไป เอา เอาไป เอาไป โว้ย นี่ โอ้โห เต้น เต้น เต้นโคตรตลก เต้นโคตรตลก แน่ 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 มีการมองหน้า เดี๋ยว เดี๋ยว เข้ามา หยุด หยุดเวลาก่อน หยุดเวลาไว้ ตี นี่หยุดเวลาอีกแล้ว นี่ โอ้ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว นี่เมื่อกี้กระทืบเหรอ ฮะ สะใจพอไหม สะใจพอไหม สะใจพอ จะปาระเบิดเหรอ ไม่ให้ปาเว้ย ส่วนพวกแกนี่โง่กันจริงๆ เป็นไงล่ะ คิดจะมาสู้กับฉันนี่ อย่าหวังเลยว่าจะทำอะไรกับฉันได้ นี่ เอา นี่ ตีอ่ะ เฮ้ย ตัวนั้น ตัวนั้นมา มาเร็ว เร็ว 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 ซ่านักเหรอ ซ่านักเหรอ ตี ตีอีกหนึ่งตัวนี่ แน่จริงพวกแกก็ทำฉันให้ตายสิ ฮ่าฮ่าฮ่า ยังไงพวกแกก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เออ นี่ เป็นไง เป็นไงอะ ทีนี้พวกแกจะสู้อะไรฉันได้หรือเปล่าล่ะ ฮ่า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  นี่แน่ พวกแกอย่างนี้ใช่ไหม นี่ จัดไปครับผม จัดไป หยุด นี่ เอาอย่างนี้ใช่ไหม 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 เออ เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ เอา หยุดเวลา นี่ ซอมบี้หน้าโง่ทั้งหลาย นี่ นี่ หยุดเวลา นี่แน่ มองหน้า มองหน้าเหรอ แน่ เดี๋ยวผมขอลองอีกสักรอบหนึ่งดีกว่าเพื่อความสนุกนะครับผม เฮ้ย ผมว่าไม่ลองดีกว่า เดี๋ยวผมได้ตายก่อนแน่ๆ เลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราไปฆ่าคนอื่นแทนก็แล้วกัน เกลียดฆ่าซอมบี้แล้ว คือ โห นี่กีตาร์ไฟฟ้าหรือกีตาร์วิเศษวะเนี่ย ตีทีเดียวตายอะครับทุกคนครับ โอ้โห เดี๋ยว เปิดประตู เฮ้ย พี่ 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 ผมหล่อไหม เฮ้ย ไม่เห็นหล่อเลย ณเดชน์หล่อกว่านี้เยอะ อ้าว นี่เอาผมไปเปรียบเทียบกับณเดชน์เลยเหรอ ฮะ ผมเอาผมไปเปรียบเทียบกับณเดชน์ได้ไง เฮ้ย คุณตำรวจนี่ คุณตำรวจจะทำอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะ ตีกับคนอื่น คุณตำรวจไม่เห็นจับเขาเลย เฮ้ย ขอขโมยเงินหน่อย มา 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 ส่วนคุณน่ะ ก็ไม่ต้องอยู่ เฮ้ย ตำรวจมา ตำรวจผมอยู่นี่ มา สู้ผมให้ได้สิ เออ มาเลย มาฟัดกับผมเลยมา มาฟัดกับผมเลย ผมไม่กลัวหรอก ผมไม่กลัวหรอก มาเร็ว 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 หยุดเวลา นี่ ฟาดทีกระเด็นเลย เอา ฟาดกระเด็นนะ ฟาดทีกระเด็นนะ เป็นไงอะ นี่ เอา กวนผมเหรอ กวนผมเหรอ เออ มาเลย มาเร็ว มาเร็ว เร็ว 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 ไหนอยู่ไหน หยุดเวลาไว้ แล้วก็ตีพัวหนึ่ง นี่ ส่วนคุณก็ อ่ะ โดนตำรวจชน โดนชนเองไม่รู้ด้วยนะ มาเร็ว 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 ผมจะหยุดเวลาไว้ หยุดเวลา แล้วก็ ไอ้นี่แน่ เป็นไงล่ะ สมน้ำหน้าช่วยไม่ได้ ฮ่าฮ่า นี่ส่วนคุณอะ มัวแต่เล่นโทรศัพท์นี่ แล้วพี่ เออ เฮ้ย ตำรวจมา อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยพี่ นี่พี่เล่นกับผมเหรอ เล่นกับผมขนาดนี้เลยเหรอ นี่ ไหนตำรวจอยู่ไหนเนี่ย หยุดเวลา แค่ผมมีพลังหยุดเวลาเนี่ย พวกคุณก็ไม่สามารถทำอะไรผมได้แล้ว ขอตบทีหนึ่ง ตบทีหนึ่ง ส่วนคุณนี่ อ้าว ยิงผมหาแม่เหรอ หาแม่พี่ แม่คุณเหรอ นี่ เอา เอา อย่าลำเอียง อย่าลำเอียง ส่วนพี่นี่ยิงผมอย่างเดียวเลย ทำไมอยากให้ผมเสียค่าปรับจังเลยเนี่ย เอา เอาอย่างนี้ใช่ไหมต้องการ เอาอะไรกับผมล่ะ ตอนนี้ขอหนีก่อนไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ผมกำลังจะโอ้ย จะรอดไหมเนี่ย ช่วยด้วยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ตำรวจมาเยอะเกิน ตำรวจมาเยอะเกินไป โอ้เฮ้ยมีตรงนั้นมีรถแดกตรงนั้นมีรถแดกขอยืมหน่อย ขอยืมรถแดกหนีตำรวจก่อน โอ้ย อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ขอหนีตำรวจก่อนนะครับผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โห โอ้หายสักทีโอ้ย ไปเดี๋ยวเราไปฆ่าคนอื่นกันต่อนะครับผม มาเดี๋ยวผมมาร้านนี้ดิมีคนอยู่ไหมเปิดประตูไว้ เฮ้ยเปิดประตูทำไมวะแอร์ก็ออกหมดดิ แหม กวนละ เอากวนผมเหรอพี่ ฮะเมื่อกี้ด่าผมทำไมอ่ะ เฮ้ยเงินนายขอนะขอ ฮะมาแอบทำอะไรตรงนี้ขโมยเหรอ ตำรวจมือนี้ก็แปลกๆนี่ ไม่เข้าข้างในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง เอ้ยไม่เข้าข้างในสิ่งที่มันถูกต้องผม ลืมไป นี่เป็นขอทานกันเนาะ ขอเงินทั้งหมดนี่นะ นี่ ทั้งชีวิตเต้นกันนักใช่ไหม นั้นไปอยู่บนสวรรค์เลย เอาอย่างนี้ใช่ไหม ยุ่งอะไรกับผมนักหนาเนี่ยคุณตำรวจ นี่ หยุดเวลา นี่ เล่นอย่างนี้ใช่ไหมเล่นอย่างนี้ใช่ไหม เอาแล้วอะไรนักล่ะ อะไรนักหนาเนี่ย เขาจะยิงอะไรกับผมนักหนาเฮ้ย จะอะไรกับผมนักหนาฮะยิงจังเลย ยิงนักใช่ไหม เฮ้ยผมขอหนีก่อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว มันมาเยอะเกินไป ผมขอหนีก่อน ไม่ไหวแล้วโว้ย ขอขับรถชนเลยไม่ ทนไม่ไหวแล้ว ขับรถชน ตอนนี้ขอหนีก่อน หนีเร็ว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 หนี หนีก่อนหนีก่อนเร็ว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  เอียกวายเกือบชนบ้านตัวเองแล้ว ขอหนีก่อนขอหนีขอหนีขอหนี ขอหนีก่อน โอ้ย โอ้ย หนีตำรวจมาได้สักที เดี๋ยวขอขับรถเร็วๆหน่อย แวนแวนแวน โอ้ย ประตู ประตู โอ้ โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวพี่ ผมขอขับรถพี่ด้วย มา อ่ะ นี่ใช้ในการหยุดเวลานะครับผม เดี๋ยวซิ่งไปด้วยความรวดเร็วเลย แล้วก็ชนต้นไม้ไป เฮ้ย เฮ้ย น้อง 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 หยุด หยุด หยุดก่อน หยุดก่อน ไม่ ฟาดไปหนึ่งที มา มา มาเลย มาเลย เฮ้ย นั่งทำอะไรกันตรงนั้นอะ แหม หยุดเวลาไว้ก่อน เดี๋ยวแอบจะหนี โอ้ ไม่โดน ไม่เอา ไม่โดนใช่ไหม นั่งทำอะไร เฮ้ย ตำรวจมา ตำรวจมา หยุดเวลาเอาไว้ แล้วก็ฟาดไปหนึ่งที เฮ้ย ตำรวจมาอีกคนนึง เตรียมตัวเนาะ หยุดเวลา ตีหนึ่งพัวนะครับผม ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผม และจะได้เป็นกำลังใจในการคลิปของผมต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ See you again วู้